เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย
จัดทำเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะคะนี่พบเกม Wild Coaster เกมนี้เป็นเกมของค่าย PG นะเพื่อน ทุนมา 1,000 บาทเหมือนเดิม เริ่มด้วยเบ็ด30ละกัน เฮ้ย หูยมาเลยว่ะ โอ้โห สุดเอาเรื่องจัด โอ้โห โอ้โห มาก็เกลือ โอ้โห เออ โหไม่ต่อด้วย อะไรวะ เออ อุ้ย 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 อุ้ยโป้งเดียวครับ อุ้ย อุ้ยโคตรสุด เอาเรื่องจัด เออ ไม่ต่อ อุ้ย อุ้ย เสียดายว่ะ โอ้โห หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ เอาเรื่องว่ะ ไปขยายเบ็ดหน่อย เฮ้ย เฮ้ย โหเวลาแตกของมันจริงๆนะ โอ้ย มาน้อยแต่มานะ เออ อุ้ย เมื่อกี้โคตรสุด สุดจัด โคตรสุด หุยเสียดายว่ะ ไปกันต่อ เออ หูไม่ต่อว่ะ ขอโป้งปังโป้งปังได้ไหมพี่ โอ้โห จบ เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องต้องเพิ่มเบ็ดและไล่เบ็ดขึ้นเลยเพื่อน นาที เอ้ย โอ้โห เวลาแตกของมันจริงๆนะเว้ย โอ้โห ไล่ขึ้นปุ๊บ เอาเลย ไล่ขึ้นปุ๊บ มาเลย โอ้โห โอ้ เออ โอ้ยอะไรวะ ต่อดิครับ เออ อุ้ย ไปกันต่อ อุ้ย หูเสียดายไม่มีต่อวะ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย บ้าไปแล้ว เอาเรื่องจัด แถมไหม เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย อุ้ย สุดจัดประหลัดบอก โอ้ยยังให้อ่ะ เออ หวานเจี๊ยบดิครับ เบส200จะเข้าไหม ไม่เข้า เฮ้ย บ้าไปแล้ว บ้าแล้วจริงๆโอ้ยนาทีแตกของมันจริงๆ เวลาของมันจริงๆเพื่อนๆต้องเล่นเวลานี้เท่านั้น โอ้ย โอ้ยเสียดายว่ะ เฮ้ย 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 ฟรีฟรี ไปเลยยาว เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยลุ้นอีก เข้ามา